สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มถูกใจติดตามเพจ Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ เว็บไซต์ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในตัวบริการมีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆ ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อีเมลตัวนี้สามารถเมคขึ้นมาได้นะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ย้อนกลับเลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ ในตัวนี้นะคะก็จะมีอยู่ในตัวคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ หลากหลายบริการให้เลือกกันเลย วันนี้จะเลือกเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook กดตรง Facebook นะคะ จะมีหมวดหมู่ตรง Facebook ตัวนี้นะคะ จะเลือกเป็นบริการของถูกใจติดตามเพจ Facebook นะคะบริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ขอเลือกเป็นอันที่2นี้นะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองค่ะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาเลยนะคะ จากผู้ที่ต้องการจะใช้บริการ ตัวนี้ต้องเปิดให้ถูกใจติดตามด้วยนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 100 ใส่ไป 100 นะคะ ในราคา 14 บาทกดส่งได้เลยค่ะระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ จะเป็นชิวเพย์นะคะ โบนัส 5% สแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ โบนัส 2% นะคะ โอนเงินในสลิปทุกธนาคาร อังเปา wallet คริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินตรงนี้ได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะตรงตาตรงนี้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆได้สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะแบบปัญหาใด เลือกกันไปเลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ยอดถูกใจติดตามเพจขึ้นกันหรือยังนะคะ ลองดีดูสักครั้งนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 217 นะคะ เพจ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm-th นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายๆนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้แล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ